กาแฟ ดำ ทำไมต้องมีคนกินกาแฟดำ นะครับเรามา ดูข้อมูลของกาแฟดำว่ามันมีประโยชน์ อย่างไรบ้างนะครับ ประโยชน์ต่อสุขภาพหลายๆด้านนะครับหนึ่งช่วยให้สมองเนี่ย ตื่นตัว อยากทำงานตลอดเวลานะครับ กระตุ้นการเผาผลาญและลดน้ำหนักได้เห็นไหมครับ ส่วนดีเห็นไหม มีการกระตุ้นการเผาผลาญนะครับช่วยให้ ลดน้ำหนักได้นะอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ เห็นไหมครับ ดื่มไปนะครับ ก็ดื่มไปเถอะครับ ลดความเสี่ยงโรคบางชนิดเช่น นะครับเบาหวาน โรคหัวใจ และก็ มะเร็งบางชนิดนะครับ รวมถึง ดีต่อสุขภาพแบบไหนคือตับ แล้วก็ สมองนะครับ สมองคิดอยู่ตลอดเวลาทำนั่นทำนี่ตับเป็นไงครับแข็งแรงนะครับ นะครับ นะครับ หนึ่งคือว่ามันมีอะไรบ้างหนึ่งคาเฟอีน คาเฟอีนใน ในกาแฟนี่แหละครับ มันจะช่วยกระตุ้น ระบบประสาทเรา ทำให้เราสดชื่น กระปรี้กระเป๋าเห็นไหมครับ และมีสมาธิในการทำงาน อย่างผมนะครับ ถ้าวันไหนคิดอะไรไม่ออกตอนไหนคิดอะไรไม่ออกนะครับ ที่ทำงานให้ Facebook นะครับผมก็จะมาดื่มกาแฟ เพื่อที่จะกระตุ้นสมองให้ทำงานว่าเอ๊ะ เราคิดไม่ออกเรากระตุ้นสมองเราหน่อยที่ว่า จะต้องทำยังไงต่อไปนะครับสอง นะครับ กาแฟดำนี่มี แคลอรี่ต่ำ โอ้ยจบประโยชน์เยอะจริงๆนะครับ เขาบอกว่าพอมีแคลอรี่ต่ำแล้วมันช่วยเผาผลาญ ไขมันในตัวเรานะครับช่วยเผาผลาญ นั่นแหละคือทำให้เราน้ำหนักมันลดลงนะครับสาม อุดมไปด้วย สารต้านอนุมูลอิสระ เห็นไหมครับ ประโยชน์แค่นี้ พอไหมครับ พอสำหรับตัวเราไหมนะครับอย่างอายุ ผู้สูงวัยเยอะๆเนี่ย นะครับทำไมเห็นท่านกินกาแฟ กาแฟดำนะครับ เพื่ออะไรเพื่อต่อต้าน โรคต่อต้านอนุมูลอิสระแล้วก็มีสิ่งเผาผลาญสมองดีด้วยนะครับ นั่นแหละครับคือประโยชน์ของกาแฟดำแต่ถ้าใส่น้ำตาลไปแล้วเนี่ย เบาหวานนะครับนะครับ ผู้ที่สูงอายุนะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นคลิปของเสกบ้านสวนสพันธ์พงษ์ดีนะครับ ก็ให้กดไลค์กดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ